เจ้านี่อากาศเย็นๆ สมศรีกำหูจะกินอย่างต้มมาม่าเกาหลีก็แล้วกัน วันนี้จะเพิ่มความอ้วนให้ตัวเองเนาะ จะลองใส่ชีสดูเจ้า <laughs> เห็นเขากินเป็นดีลำ ก็เลยจะลองพอ ต้มมาม่าก่อนเลยเจ้า เอาน้ำขวางให้หน่อย เพราะว่าน้ำมันเยอะไป จะทำเป็นมาม่าแห้งเนาะ ใส่ฮอทดอกลงไปเจ้า ให้มันสุก ใส่พริกลงไป พริกอันนี้มันเผ็ดนะ ถ้าใส่หมดถุงจะให้เผ็ดขนาด แต่ถ้ามันเผ็ดมันก็สะใจเนาะ <laughs> อีสมศรี เสร็จแล้ว เอาชีสโรยเลยเจ้า เรามีชีสอยู่เราเอาชีสโรยเลย แค่นี้แหละเจ้า ไป ไปกินด้วยกัน ลองดูนะคะ มา <laughs> เจ้าจี <coughs> โอ้ยกินฉุนมาก มาม่าเกาหลีเจ้า ใส่ชีสลงไป เห็นเขาใส่ชีส พอว่ามันล่ำหลำมันยืดยืดเห็นไหม สมศรีก็ลองดูเจ้า <coughs> โอ้ย เจ้าจี ตีห้า เอาแต่เช้าเลย <coughs> เผ็ดมาก แต่ยังไม่ได้สมัครอ่ะ พอสมัครพริกอ่ะ วันนี้ลม จะปั่นจักรยานไปทำงานจะได้น้อย สมศรี <laughs> พอสมศรีผอมลงนะ ผอมมา <laughs> ใครสนใจนี่นะเจ้า <laughs> ชัวพลัส กินก่อนสองเม็ด ตอนเช้าสมศรีกินสองเม็ดนะเจ้า เพราะว่ามัน เราทำงานเนาะ มันจะได้เผาผลาญนะ ทั้งกินทั้งทำงานอ่ะ โอ๊ย <laughs> มันเผ็ดแต่นะมาม่าเนี่ย ลองดู <coughs> ได้กินพริกกับสำมักอ่ะ อืม จะไม่ใส่อย่างเพิ่มนะ ทุกครั้งจะใส่กระเทียมเจียวน้ำส้มน้ำหวาน วันนี้ไม่ใส่ มันเผ็ดขนาดนั้น <laughs> ลม ชีสยืดๆ เพิ่มความอ้วนให้ตัวเอง <laughs> กินตอนเช้านี่แหละดี เพราะว่าเดี๋ยวไปเดินทำงานเนาะ ทั้งวัน มันจะได้เผาผลาญ <laughs> อร่อยอยู่เจ้า บ่เกยใส่ชีสสักเตื้อ กำลังใส่ชีสครั้งแรก ได้อยู่นะ เผ็ดมาก โอ้ย เผ็ดแต๊ เผ็ดว่า เผ็ดแต๊นะ